กองทัพไทยใช้รถบรรทุก M35 Cargo Truck เป็นหนึ่งในยานพาหนะสำคัญสำหรับการขนส่งกำลังพลและยุทโธปกรณ์ รถบรรทุกนี้พัฒนาขึ้นในสหรัฐอเมริกาในช่วงปี 1950 โดยออกแบบมาเพื่อใช้ในงานทหารโดยเฉพาะ ประเทศไทยนำเข้ารถรุ่นนี้เพื่อตอบสนองต่อความต้องการด้านการเคลื่อนย้ายกำลังพลและการสนับสนุนด้านโลจิสติกส์ในทุกสภาพภูมิประเทศ รถบรรทุก M35 เป็นรถบรรทุก 2.5 ตันระบบขับเคลื่อน 6x6 สามารถบรรทุกสัมภาระหรือทหารได้อย่างมีประสิทธิภาพ ระบบขับเคลื่อน 6 ล้อทำให้รถสามารถขับผ่านเส้นทางยากลำบากหรือภูมิประเทศที่ขรุขระได้อย่างราบรื่น รถรุ่นนี้ถูกนำมาใช้ทั้งในภารกิจขนส่งกำลังพล อาวุธยุทโธปกรณ์และอุปกรณ์สนับสนุนภาคสนาม M35 Cargo Truck มีเครื่องยนต์ดีเซลที่ให้กำลังประมาณ 134-145 แรงม้าสามารถบรรทุกสัมภาระได้ 2.5 ตัน และสามารถบรรทุกทหารได้สูงสุด 12 นายในรุ่นขนส่งกำลังพลระบบขับเคลื่อน 6x6 และโครงสร้างที่แข็งแรงช่วยให้รถสามารถขับผ่านถนนทุกประเภทและเส้นทางวิบากได้อย่างมีประสิทธิภาพ การออกแบบเน้นความทนทานต่อสภาพพื้นที่ทุรกันดารและความง่ายต่อการบำรุงรักษา รถสามารถทำงานได้ดีทั้งในพื้นที่ป่าเขา ภูมิประเทศห่างไกลและสภาพอากาศรุนแรง ช่างเทคนิคของกองทัพสามารถซ่อมบำรุงได้ง่าย ทำให้ลดเวลาที่รถไม่สามารถปฏิบัติงานได้ รถบรรทุก M35 Cargo Truck มีบทบาทสำคัญในกองทัพไทยทางด้านการขนส่งกำลังพลและยุทโธปกรณ์ ช่วยให้กองกำลังสามารถเคลื่อนย้ายได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ ใช้ในการสนับสนุนหน่วยปืนใหญ่และหน่วยรถหุ้มเกราะในการขนส่งอาวุธและอุปกรณ์ต่างๆในด้านโลจิสติกส์รถรุ่นนี้สามารถขนส่งสิ่งของไปยังพื้นที่ชายแดนหรือภูมิภาคห่างไกลได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในการฝึกอบรมทหารและการปฏิบัติภารกิจจริง รถรุ่นนี้ช่วยให้การปฏิบัติการเป็นไปอย่างราบรื่นและลดความเสี่ยงจากปัญหาทางเทคนิค รถบรรทุก M35 Cargo Truck มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์และเป็นที่รู้จักในหลายกองทัพทั่วโลก ประเทศไทยนำเข้ารถรุ่นนี้เพื่อปรับปรุงความทันสมัยของกองทัพและเพิ่มประสิทธิภาพด้านโลจิสติกส์ มีหลายรุ่นย่อยทั้งขนส่งกำลังพล ขนส่งอาวุธและรุ่นพิเศษตามความต้องการของกองทัพไทย การออกแบบเรียบง่ายแต่มีประสิทธิภาพสูง ทำให้รถรุ่นนี้สามารถใช้งานได้ยาวนานและเชื่อถือได้ในทุกสภาพแวดล้อม M35 Cargo Truck ขับเคลื่อนได้ทั้งบนถนนและเส้นทางวิบาก มีความทนทานและสามารถบรรทุกน้ำหนักมากได้ เป็นที่รู้จักในด้านความแข็งแรงและความสามารถในการใช้งานในภารกิจระยะยาว ในการฝึกอบรมทหารรถรุ่นนี้ช่วยให้ทหารได้เรียนรู้ทักษะการขับขี่ การขนส่งยุทโธปกรณ์และการปฏิบัติการในพื้นที่จริง นอกจากนี้รถรุ่นนี้ยังถูกนำไปใช้ในการสนับสนุนภารกิจทางยุทธวิธีและปฏิบัติการพิเศษ ทำให้กองทัพไทยสามารถตอบสนองต่อเหตุการณ์ฉุกเฉินหรือสถานการณ์สงครามได้อย่างมีประสิทธิภาพ รถบรรทุก M35 Cargo Truck เป็นยานพาหนะสำคัญของกองทัพไทยที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการขนส่งกำลังพลและยุทโธปกรณ์ มีความทนทานใช้งานได้หลากหลายและช่วยสนับสนุนการปฏิบัติการของกองทัพในทุกภูมิภาค ไม่ว่าจะเป็นการฝึกอบรมหรือภารกิจจริง รถรุ่นนี้ยังคงมีบทบาทสำคัญต่อความพร้อมรบของกองทัพไทยอย่างต่อเนื่อง ช่วยให้กองกำลังไทยมีความคล่องตัวในการเคลื่อนที่สูง และสามารถตอบสนองต่อสถานการณ์ฉุกเฉินได้รวดเร็ว รถบรรทุก M35 Cargo Truck รวมเอาความแข็งแรงความทนทานและความยืดหยุ่นในการใช้งานเข้าด้วยกัน เป็นเครื่องมือที่กองทัพไทยพึ่งพามานานหลายทศวรรษ รถรุ่นนี้ยังคงเป็นหัวใจสำคัญขององค์การขนส่งยุทโธปกรณ์และกำลังพลในทุกภารกิจ ทำให้กองทัพไทยสามารถปฏิบัติการได้อย่างมีประสิทธิภาพ และพร้อมรับมือกับทุกสถานการณ์ในอนาคต